ฮักถิ่นฮักไทย
รักถิ่นรักไทย
ฮักถิ่นฮักไทยเจ้า
รักถิ่นรักไทย สไตล์วิเชียร บัวบาน
ฮักถิ่นฮักไทย
รักถิ่นรักไทย
ฮักถิ่นฮักไทยเจ้า
รักถิ่นรักไทย สไตล์วิเชียร บัวบาน
ครับท่านผู้ฟังครับกลับมาในช่วงที่2ของรักถิ่นรักไทยนะครับเพลงที่ เปิดไปนั้นนะครับน้องก๊อฟคัดมาจากไหนนะ
คัดมาจากกลุ่มนะครับของนะครับรายการรักถิ่นรักไทยครับที่นะครับมีพี่น้องเครือข่ายนะครับแล้วก็มีแฟนๆครับของรายการนะครับที่นะครับเข้ามาช่วยกันคอมเมนต์ครับนะครับแล้วก็เข้ามาทักทายกันนะครับทุกๆศุกร์ครับแล้วก็จะสอบถามความเห็นกันครับพี่วิเชียรนะครับว่าวันนี้ฟังอะไรกันดีแบ่งปันกันครับ
ก็มีการขอเพลงมานะครับหลายท่านก็แนะนำรายการมานะครับขอบคุณนะครับเพื่อจะไลฟ์สดไปเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องในท้องถิ่นก็เชิญได้เลยนะครับอ่ะทีนี้ในช่วงที่2นี่เป็นช่วงสัมภาษณ์นะครับวันนี้เราจะได้พบกับเยาวชนคนเก่งอีกคนหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นคนซึ่งได้ออกในสื่อต่างๆหลายหลายที่ด้วยกัน รายการโทรทัศน์หลายรายการนะครับมีการไปสัมภาษณ์น้องคนนี้นะครับว่ามีความชอบมีความเชื่อมีความเชี่ยวชาญยังไงบ้างนะครับอ่ะ พี่ก๊อฟครับ รับต้อนรับน้องกิ๊ฟหน่อยแล้ว
สวัสดีครับนะครับน้องกิ๊ฟน้องรุ่งทิวาคำนาก่วมครับ
สวัสดีค่ะ
นะฮะ สวัสดีครับ
นะครับเดี๋ยวเอารูปใหญ่ขึ้นนิดนึงครับเอารูปใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับเอาไว้ข้างอีกข้างหนึ่ง
สวัสดี
อ่า
นะครับจะได้เห็นชัดเจนขึ้นนะครับอ่ะ
ครับ
น้องกิ๊ฟเป็นคนที่ไหน
อืม
เป็นคน
แนะนำนิดนึงแนะนำนิดนึง
ไทยค่ะจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทยที่สามารถเขียนด้วยตัวเลขได้ว่าเป็นจังหวัดอื่นเขียนไม่ได้นะ
ครับ
ที่นี่คือ101นะครับ อ่ะ เป็นชื่อนามสกุลนี่เราไม่คุ้นเลยนะ คือที่ดูในทางทีวีในทางรายการ YouTube ต่างๆนี่คือ น้องกิ๊ฟกิ๊ฟน้อยร้อยเอ็ดชื่อนี้เลยนะ
อืม
ครับแต่จริงๆชื่อนามสกุลอะไรนะอะไรนะลูก
อืม
ของชื่อจริงหนูใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ลูก
หนูชื่อนางสาวรุ่งทิวาคำนากวางค่ะ
โอ้เนาะทำนาทำนาคำนากวมแสดงว่าที่บ้านต้องทำนาแน่นอนเลย
อืม
อ่ะ พี่ก๊อฟดูข้างหลังของน้องเขาเนี่ย เต็มไปด้วยศาสตราวุธใช่ไหมเนี่ยที่อยู่ข้างหลังนี่คืออะไรลูก
ใช่
เครื่องดนตรีของหนูเองค่ะ
มันมีอะไรบ้างนะไหนลองแนะนำให้ชาวบ้านดูหน่อยที่เผื่อจะรู้จักดนตรีอีสานบ้างมันคืออะไรบ้างดูนั่นนะ
อ่า ฮะ
ที่หนูถืออยู่นะคะนี่คือพิณค่ะพิณของหนู
อืม
นี่คือพิณอ่ะ
ข้างหลังก็มีกีตาร์มีพิณผสมผสานกันไปค่ะก็มีพิณหลายตัวค่ะ
อืม
อันนี้ของตัวเองหมดเลยใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
โอ้โห พี่ก๊อฟลองถามราคาดูหน่อยที่อยากรู้ราคาจริงว่าแต่ละตัวมันราคาเท่าไหร่ นะจริงๆนะ
<laughs>
ตัวหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่ถูกๆนะบางตัวเนี่ยอ่ะอย่างตัวที่ถือน้องกิ๊ฟถืออยู่ในตัวเท่าไหร่เนี่ย
อ้าว
ประมาณ6,000 7,000ค่ะไม่แน่ใจค่ะ
นี่ตัวเดียว
เอออืม
คร่าวๆได้
อืมอืม
อ๋อมันเป่าได้ด้วยใช่ไหม
คะ
เป่าได้ด้วยใช่ไหมพิณเนี่ย
<laughs> ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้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 นะ
เดียว
อ่ะน้องก๊อฟอ่ะคุยเลยเยาวชนคนเก่งมาอยู่ต่อหน้าเราแล้ว
<laughs> สนใจสนใจตอนนี้น้องกิ๊ฟเรียนอยู่ที่โรงเรียนอะไรครับชั้นปีอะไรแล้วครับ
อืม
โรงเรียนพนมไพรวิทยาคารค่ะตอนนี้หนูอยู่ม.5
อืม
จะขึ้นม.6 แล้วค่ะ
อืมได้ขึ้น
จะขึ้นม.6 แล้ว อืมนะครับ
จะเป็นม.ปลายปีสุดท้ายละ
นะเป็นเป็นยังไงบ้างเรียนหลักสูตรอะไรครับ
หนูเรียนวิทย์คณิตค่ะ
วิทย์คณิตนะครับวิทย์คณิตวิทย์คณิตแบบนี้ตั้งใจไหมว่าที่จะไป
อ่า
เรียนสาขาไหนต่อหรือมีความฝันหรือยังครับว่าจะไปประกอบอาชีพอะไร
ให้พี่ทายไหม ให้พี่ทายไหม
อืม
จะต้องไปเรียนวิไลนะวิไลดนตรี เป็นครูสอนดนตรี
อืมชัวร์ ชัวร์ชัวร์เพราะเป็นนักพิณ
ไปเรียนวิไลดุริยางคศิลป์ใช่หรือไม่ก็ไปเรียนต่างประเทศเรื่องดนตรีสากลเรื่องของเพลงโอเปร่าเรื่องของใช่ไหมอ่ะให้ทายก่อนเลย
ใช่ไหมฮะ
ใช่ไหม
อืมไม่ค่ะ
เอ้าทำไมอ่ะ เอ้าทำไมเป็นกันอ่ะ
<laughs> อ้าวแล้วอย่างนี้ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเริ่มงงแล้วนะครับเอเล่นพิณจนโด่งดังโฆษณากันมาอย่างดิบดีเดี๋ยวค่อยกลับไปเรื่องพิณนะว่า
ให้ทาย อืมอืมอืม
น้องกิ๊ฟมีวิธียังไงแต่ตอนนี้น่าสนใจแล้วว่าน้องกิ๊ฟเนี่ย
อืม
ไม่ได้อยาก เรียนต่อ
ทางด้านดนตรี
แต่มีเป้าหมายเป็นของตัวเองมีเป้าหมายเป็นของตัวเองโดยเฉพาะเป็นอะไรครับ
อืม
อยากเรียนด้านสุขภาพค่ะ
อืม
ด้านสุขภาพ
ทำสปา
ค่ะ
คุณหมอคุณพยาบาลอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
น่าสนใจนะทำไมถึงสนใจด้านนี้ครับ
ชอบค่ะชอบรักมันแบบรักคนค่ะอยากเป็นสัตวแพทย์อยากเป็นแพทย์พวกนี้แบบรักสัตว์รัก
อืม
อืม
คนค่ะ
อืม
เป็นคนที่รักสุนัขรักแมวมากเลยค่ะ
อืมที่บ้านมีกี่ตัวอ่ะถามจริงที่บ้านมีกี่ตัวตอนนี้หมาแมวเนี่ย
อ๋อ
หมามีสองค่ะแมวตอนนี้มีหนึ่ง
อ่ะ
มีสี่ตัวค่ะแมวมีสี่ตัว
โอ้เนี่ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เออโห
เป็นแมวหมาแมวจรจัด
เออเนาะไม่ธรรมดา
อ่า
ค่ะ ว่ามีคนเอามาปล่อยก็
เออดี
อื
เลี้ยงไว้
ครับ
มนะครับเพราะฉะนั้นควรจะต้องไปเรียนสัตวแพทย์ว่าไหม
อ่า
ก็ที่หนึ่งของหนูคือหนูอยากเรียนแพทย์ค่ะ
อืมเรียนแพทย์เลยนะ
อืม
แล้วที่สองก็อยากเรียนสัตวแพทย์ค่ะแล้วก็
อืมอืมอืม
อ๋อโอเคนะครับ
แต่ไม่รู้ว่าจะสอบได้ไหมคะก็
อ่ะ
อ่า
ค่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ได้
อ่าได้ได้
ค่ะ
ต้องได้แน่นอนต้องได้แน่นอนนะครับ
ได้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  อ่ะ
นะครับ
ทีนี้มาถึงความเก่งเรื่องพิณบ้าง
อ่า
ไม่ถึงความเก่งเรื่องพิณอ่ะเพราะว่าเราโดดเด่นมาทางพิณแน่นอนกิ๊บน้อยร้อยเอ็ดเนี่ยเล่นพิณมาแล้วกี่ปี
ใช่ ใช่ครับ อ่า
เล่นตั้งแต่ป.5 ค่ะประมาณตอนนี้เล่นมาได้สัก5-6 ปีแล้วค่ะ
อืม
อ๋อา แล้วยังใครเป็นคนแนะนำให้เล่นครับหรือว่าเราไปได้แรงจากไหนใครสนับสนุนไหมครับ
อืม
อ๋อค่ะคุณแม่กับคุณยายหนูเองเพราะว่าท่านชอบดนตรีค่ะชอบแบบ รำกลองยาวอย่างนี้
อืม
แล้วก็อยากให้หนูไปเรียนค่ะหนูก็อยากลองเล่นดูค่ะเล่นไปเล่นมาแล้วก็ชอบเลยค่ะ
อืม
อันนี้เขาไม่เรียกว่าลองเล่นแล้ว
อืม
ไอเนี้ยเป็นมืออาชีพแล้วอันจริงๆนะพอดูรายการและเพลงต่างๆที่น้องกิ๊ฟได้ออกรายการทีวีหลายรายการเนี่ยนะมีการสัมภาษณ์ทางทีวีต่างๆเนี่ยไม่ใช่สมัครเล่นละอันนี้ต้องถือว่าเป็นมืออาชีพ
ฮะ อืม
ใครเป็นครูสอนพิณลูก
อืม
ครูคนแรกของหนูนะคะเป็นชาวบ้านค่ะ
อืม อืมอยู่ที่บ้านเอง
อ
ชาวบ้านไปเรียนื
ม
ตามหมู่บ้านเขาจะมีครูพิณหนูก็ไปเรียนกับเขาค่ะ
อืม ด้วยความชอบเนาะ
ครับ
แล้วสักพักก็
อืม
อืม
พอเข้ามัธยมก็ประถมก็มีครูอยู่โรงเรียนอีกคนนึงค่ะพอเข้ามัธยมก็ ไปอยู่วงค่ะวงโปงลางแล้วเขาจะมีรุ่นพี่มีครู support ค่ะ
อืม อืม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 ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอยู่
อื
วงโปงลางของโรงเรียนด้วยใช่ไหม
ม
ใช่ค่ะ
อืมนะครับ
อืม นะครับเห็นว่าพี่วิเชียรครับที่พนมไพรเนี่ยนะครับ
อืม
ขึ้นชื่ออยู่เรื่องหนึ่งคือเรื่องบุญบั้งไฟใช่ไหมครับน้องกิ๊ฟ
ใช่ค่ะ
ได้มีร่วมงานบุญบั้งไฟด้วยไหมครับเอาพิณนี้ไปร่วมงานด้วยไหมครับ
ร่วมค่ะไปร่วม
อ่า
ปีที่แล้วค่ะช่วงที่โควิดยังไม่ระบาดค่ะ
อืม
แล้วเราก็จะมีการจัดประเพณีบุญบั้งไฟพนมไพรหนูก็
ครับ
อืม
ไป
อ่ะ
เล่นพิณถ้ามีรุ่นพี่หนูก็ไปตีกลองตีฉาบแต่ถ้าพอรุ่นพี่ออกก็ไปเป็นมือพิณเป็นตัวหลัก
อืมแสดงว่าเล่นได้หลายอย่างมากนะเนี่ยน้องเกมเนี่ยนะ
เออ เออน่าสนใจน่าสนใจ
นะครับแต่จริงๆความเชี่ยวชาญอย่างเก่งจริงๆคือพิณนะครับทีนี้ต้องถามอย่างนี้ลูก
ครับ
ทำไมถึงชอบเล่นพิณทำไมไม่ชอบเล่นดนตรีอื่นเป็นหลักคือดนตรีอีสานเนี่ยมันมีหลายประเภทนะ
อืม อืม
หลักๆคือข้างหลังเนี่ยมี
อืม
ที่วางอยู่มีแคนด้วย
ใช่ค่ะ
เลยไปอาจจะมีโปงลางอาจจะมีหวูดมีนู่นมีนี่ทำไมชอบเล่นพิณเสน่ห์ของพิณมันอยู่ตรงไหน
คือมันเล่นเข้ากับหลายงานได้ค่ะสมมุติถ้าไปเล่นเป็นวงสตริงก็เล่นได้ค่ะเป็นคอรัสให้เขาแบบไม่ใช่คอรัสสิเขาแปลว่าอะไรไปโซโล่ให้เขาค่ะเล่นได้ค่ะ
อืม อืมเป็น backup ให้เลยนะ
อืม
อืม
นี่คือเครื่องดนตรีเครื่องแรกที่หนูเล่นค่ะนอกนั้นก็ชอบเหมือนกันหมดค่ะก็เล่นเป็นค่ะเล่นโปงลาง
ก็เล่นเป็น อืม
เล่นซอเล่นโหวดเล่นเป็นค่ะเล่นแต่ว่าหลักๆก็คือเล่นพิณค่ะชอบทุกอย่าง
โอ้น้องก๊อฟถ้าเก่งขนาดนี้ยุให้ไปเรียนดนตรีเถอะไปเรียนแพทย์เดี๋ยวก็ไม่ได้ใช้เอาจริงนะ
อื ม ใช่
อ่ะเอา
ไม่คืออย่างนี้พี่วิเชียรก๊อฟกำลังจะถามน้องพอดีครับจะถามน้องกิ๊ฟพอดีว่า
อ่ะ อ่ะ อืม
น่าสนใจครับ ว่าตอนเนี้ย เป้าหมายของเราคือไปเรียนหมอและ
อ่า
สมมุติเป็นหมอ
อืม
แล้วพิณเนี่ยจะทำยังไงต่อดีแบ่งเวลากันยังไงดีอืม
ก็เล่น ไปด้วยค่ะเวลาเครียดอย่างนี้ก็มาเล่นค่ะก็เล่นอัพลงเฟซเอาลงเฟซเอาลง YouTube ให้คนดู
เออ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 
เวลา
ก่อนรักษาผู้ป่วยเนี่ยก่อนรักษาผู้ป่วยเนี่ยนะในห้องรักษาผู้ป่วยหน้าห้องตรวจเนี่ยผู้ป่วยจะไปรอกันเต็มตั้งแต่8
แล้ว นี่
โมงเช้า หมอจะมาตรวจประมาณ9 โมงเช้าเพราะฉะนั้น1 ชั่วโมงเนี่ย คุณหมอกิ๊ฟเนี่ยนะ ไม่ต้องทำอะไร ไปเล่นดนตรีให้คนไข้คลายเครียดก่อน เอ้าจริงนะ ตอนนี้พี่เห็นแล้วพี่เห็นอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยรามาธิบดีเนี่ยโรงพยาบาลรามาเนี่ยนะ
อืม อืม
คือจะมีจิตอาสาที่เขาจะไปเล่นดนตรีให้ผู้ป่วยและญาติผู้ป่วยฟังอันนี้เคยเจอแล้วเมื่อไม่นานมาเนี่ยนะครับไปก่อนโควิดจะมานี่แหละแล้วเขาก็ไปเล่นแล้วก็มีคนป่วยมีญาติผู้ป่วยซึ่งปกติคนเรานี่เวลาป่วยมันจะเครียดใช่ไหม พอได้ฟังเสียงดนตรีมีการขับร้องมันก็ผ่อนคลายขึ้นอ่ะทีนี้พอเราผ่อนคลายขึ้นจิตใจมันก็สบายขึ้นพอจิตใจสบายขึ้นมันก็ส่งผลต่อร่างกายคุณหมอกิ๊ฟก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ใช่
เอาละ
ใช่
ผู้ป่วยแล้วก็ญาติผู้ป่วยนะก่อนที่จะรักษาเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ มาฟังเพลงแรกเอาสมมติประกาศไปปุ๊บนะ
เออ เนี่ย
น้องกิ๊ฟจะเล่นเพลง
อ่ะ สมมติเขาเป็นคนไข้มารอรับการรักษาน้องกิ๊ฟจะเล่นเพลงอะไร
อ่ะ
ให้พี่ก๊อฟฟังรอ
อันนี้ก็ป่วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยปิดหน้าปิดตาอยู่เนี่ยอ่ะลอง เล่นดนตรีให้คนป่วยฟังก่อนแล้ว อ่ะลองโซโล่สิลูกเอา
หนูจะเล่นเป็นทำนองลำเพลินค่ะ
ได้เอาเลยนะจะได้
ครับ อืมอืม
หายป่วยหายไข้ไวๆ
เล่นเลยใช่ไหมคะ
เอาเลยลูกสักหน่อยสักหน่อยหนึ่งสัก
เล่นเลย
แต่หนูใส่ตามด้วยนะคะ
หน่อยหนึ่งสักหน่อยหนึ่ง โอเคสักหน่อยหนึ่งอ่ะ เอาละนะทีเนี้ย คนป่วยจะ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินลูกได้ยินอ่ะ เอา เอาพอก่อนลูกพอก่อนอ่ะ
<laughs>
เอา
สุดยอด
อาญาติผู้ป่วยเป็นไงฟังแล้วเป็นไง
ก็ถ้าเป็นผู้ป่วยที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อมก็คงลุกเต้นได้
อ่า อ่ะ <laughs> เออ
<laughs> ครับสนุกมากนะครับเอ๊ะพี่อยากรู้ว่าตอนเนี้ยเรากำลังเรียนอยู่ชั้นม.5
อ่ะ
เราแบ่งเวลาในการ
อืม
เออแบบเล่นโปงลางเล่นพิณของเราเนี่ยกับการเรียนเราแบ่งเวลากันยังไงอ่ะเผื่อเพื่อนๆมีแบบความสนใจแบบเราบ้างอยากมีงานอดิเรกแบบเราบ้าง
อืม เสียหายต่อการเรียนไหมเออ
อืมอืมอยากรู้เนี่ย
ไม่ ค่ะคือว่าหนูจะไปมีงานของหนูคือมีต้องไปเปิดหมวกหาง
อืม
เดิมแล้วก็เรียนหนังสือค่ะแล้วก็ ไปอยู่วงโปงลางค่ะ แต่ว่าช่วงนี้หนูไม่ค่อยได้ไปวงแล้วค่ะ
อืม
เพราะว่าหนูหันมาอ่านหนังสือมากกว่าค่ะ
อืมอืมอืมอยู่ม
แต่ว่าเปิด
.6 แล้ว
อืม
หมวกคือ
อืม
อืม
ก็ไปหาค่ะ แต่ก่อนที่โควิดยังไม่ระบาดนะคะหนูก็ไปหา
อืม
ช่วงเลิกเรียนค่ะหนูจะไปเปิดหมวกค่ะเพื่อหารายได้ค่ะ
อืม ไม่เสียการเรียน
อ๋อ
เกรดดีด้วยนะเกรดเท่าไหร่นะลูกตอนนี้เกรดเท่าไหร่
อ้าวอ่าอ่าอ่า
ม .5 เนี่ยม.5 เนี่ยอ่ะโชว์หน่อยให้คนทั้งประเทศได้ฟังว่าเกรดนักพิณสาวที่ เล่นพิณเก่งมากเกรดเท่าไหร่
เออ
หนูเรียนไม่ค่อยเก่งนะคะ
อ่ะ
หนูได้เกรดตอนม.5 เทอมที่แล้วนะคะ หนูได้เกรด3.87 ค่ะ
เก่งไหมเก่งไหม
โอ้โห
ไม่เก่งไม่เก่งนะไม่เก่งนะ อืม
เทอมนี้ก็ลดลงค่ะ
เก่งมาก
เพราะว่าหนูชอบหลับในห้องเรียนบ่อยเกินไป
อ่า อืมไม่เป็นไร
ได้ 3.80
เก่งมากเก่งมาก
ถ้า 3.5 ขึ้นก็ถือว่าเก่งแล้วนะ
ค่ะ
3.5 ขึ้นถือว่าเก่งแล้ว
ใช่ชอบวิชาอะไรมากที่สุดครับ
ดนตรี
ถ้าหนูนะ
อืม
ก็ชอบอยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นวิชาการหนูจะชอบ ฟิสิกส์ชอบเคมีค่ะ
อืมอือหือ
นี่มันคนละเรื่องเลยนะ
เพราะหนูไม่ค่อยถูกกับวิชาภาษา
เออ
ม
ไทยค่ะ
เออ
ันคนละเรื่องเลยนะเนี่ยนะ เออ
โอ้สุดยอดจริงๆ
เออ คือเรียนวิชาหนักๆทั้งนั้นเลยนะเสร็จแล้วก็แสดงว่าพอเรียนวิชาหนักมันเครียดก็เลยมาเล่นพิณแทนจะได้คลายเครียดมากขึ้น
สุดยอดจริงๆมันเครียดมันมาระบายออกกับพิณใช่ไหม
นะครับ อืมนะครับอ่ะเราเก็บถามอย่างนี้ครับในช่วงที่ผ่านมานี่ไปออกรายการโทรทัศน์อะไรบ้างจำได้ไหม
หนูไปรายการซูเปอร์เทนค่ะ
อืม
ไป 3 รอบ
อ่า
อืม
ค่ะ
สามรอบเลย
รอบแรกเป็นรอบที่แบบว่าไปแข่งกับเขาเฉยๆไม่ได้คิดอะไรมากค่ะ
อืม
ไปแบบไปร่วมรายการเฉยๆ
อืมอืม อืม
แล้วรอบที่2คือเขาคัดเลือกเอา30คนสุดท้ายค่ะที่เหลือ
ไปได้ไปอีก
ได้ไปอีกค่ะ
อืม
อ่า
แล้วรอบสุดท้ายก็คือได้เป็นแชมป์ค่ะหนูได้เป็นแชมป์รายการซูเปอร์เทนค่ะจากการโหวต
อ่า
ให้หนูค่ะ เขาโหวตให้หนูค่ะแล้วก็ได้ไปรอบสุดท้ายค่ะ
นี่
เหรอ
คือแชมป์ของซูเปอร์เทน
ซุปเปอร์เทนเนี่ย ต้องมีต้องมีแบบว่าเงื่อนขอเขาใช่ไหมว่าแบบเราอยากได้อะไรตอนนั้นเล่าให้ฟังได้ไหมว่าเราได้อะไรกลับมาขออะไรไป
ได้ค่ะได้ค่ะ รอบแรกนะคะ สิ่งที่หนูอยากได้คืออยากได้อาจารย์ทองใสทับถนน
ได้ไหม
ได้ค่ะนี่ค่ะ
อันไหนลูกอันไหน
เดี๋ยวหนูเอามาให้ดูนะคะ
ได้พิณเนี่ยมันมีค่ามากอาจารย์ต้องใส่ทับถนนนี่เป็นอาจารย์พิณของภาคอีสานที่เก่งมาก
อืม
นี่คือโอ้โหนะ
นี่ค่ะพี่นี่ค่ะ
นี่
หาซื้อที่ไหนก็ไม่ได้นะ
อ๋อ
อาจารย์เป็นคนทำเองนะครับถ้าตีราคาประมาณพิณตัวเนี้ยราคาประมาณเท่าไหร่ลูกตัวเนี้ยตัวที่ถืออยู่เนี่ย
ประมาณ หนูไม่แน่ใจนะคะ ประมาณ10,000 กว่าบาทค่ะประมาณ 10,000
10,000 กว่าบาทนะ
อืม
20,000ค่ะ
นะครับอันนี้ต้องไว้บูชาเลยนะไม่กล้าเล่นเลยนะของอาจารย์เนี่ยอ่ะ
อ่ะ
หนูเอาไว้สำหรับแข่งค่ะ
เสียงดีมากใช่ไหมลูกเสียงดีที่สุดในบรรดาที่เล่นอยู่เลยไหมของอาจารย์ทองใสนี่
อ๋อเออ เสียงน่าจะดี
ค่ะ
เสียงดีอืม
มันไม่รู้ทำด้วยไม้อะไรนะน่าจะเป็นปกติจะเป็นไม้ขนุนนะที่ทำพิณเนี่ย
ใช่ค่ะตัวนี้ไม้ขนุนค่ะตัวนี้ไม้
แต่ที่บ้านไม่เรียกไม้ขนุนเรียกไม้อะไรนะ
ไม่บอกมีค่ะ
ไม่บักมี่ คุณก๊อฟ เขาเอิ้นไม้บักมี่ นี่คือ
เป็นไม้บักมี่
ไม้บักมี่ซูเปอร์เทนครั้งที่หนึ่งได้พิณตัวนี้มาครั้งที่สอง
อ่ะ อ่ะ ซูเปอร์เทนครั้งหนึ่งครั้งที่สองแล้วครับ
ครั้งที่สองได้เป็น คีย์บอร์ดค่ะ
อืม
อื
เล่นเป็นไหมเนี่ยน่ะดนตรีไฟฟ้าเป็นดนตรีสมัยใหม่ไม่เกี่ยวกับพิณไม่เกี่ยวกับแคนเล่นเป็นไหม
ม
เล่นเป็นค่ะเอามาเล่นแบบทำนองแบบอีสานก็ได้ค่ะแบบเป็นสตริงก็ได้ค่ะ
อืม นี่คือไม่ใช่คนธรรมดาแล้วนะคือเล่นดนตรีพื้นบ้านก็เป็นมาเล่นดนตรีที่มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์ดนตรีสมัยใหม่ก็เป็นนะ
อืม เออ
ครั้งที่สามได้อะไรมา
ใช่ ครับ
ครั้งที่สามก็คือเป็นครั้งสุดท้ายนะคะชิงเงินรางวัล100,000 บาทค่ะ
ปรากฏว่าได้หรือไม่ได้
อื ม
ได้ค่ะ
ได้ด้วย
โห
โอ้
นี่
ยอด
เอาให้เป็นทุนการศึกษา
ตอนนี้ไม่กล้าเอามาใช้เลยน้องกิ๊ฟเนี่ยรู้แล้วเพราะว่าตัวเองมีเป้าหมายที่จะเป็นหมอไงก็เลยเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเอาไว้เพื่อเรียนหมอโดยเฉพาะ
สุดยอดจริงๆครับ
แล้วรู้ด้วยนะณขณะนี้ว่ามหาวิทยาลัยไหนเก็บค่าเรียนหมอแพงไม่แพงเนี่ยน้องกิ๊ฟรู้หมดแล้วตอนนี้
ก็พอรู้คร่าวๆค่ะ
นะครับตอนนี้
เออ
ก็พอมีคุณลุงคอย support เรื่อยๆค่ะว่าจะ ยังไงยังไงค่ะ
ลุงก๊อฟอย่าลืมนะ
อืม
มีข้อมูลเรื่องเรียนหมอบอกน้องเข้าไปด้วยนะครับ <laughs> จากรายการซุปเปอร์เทนไปรายการไหนอีกลูกลองดูที่มีรายการไหนอีกที่ได้ไปมา
หนูไม่ได้ไปค่ะหนูทำรายการซูเปอร์เทนอย่างเดียวค่ะแล้วก็หนูก็จะ
อ๋อ
ปุ๊บค่ะ
ที่เหลือเป็นการสัมภาษณ์ที่เหลือเป็นการสัมภาษณ์ให้ออกรายการรู้สึกมีหลายช่องเลยนะ
อืม
อืมไม่ค่ะเขาจะเอาแค่คลิปหนูไปลงค่ะแต่ไม่ได้
อ๋อ ตอนนี้คลิปใน
อื
YouTube ที่คนดูเยอะที่สุดนี่เป็นคลิปเพลงอะไรลูกไปเล่นที่ไหนเอ่ย
ม
ได้ดูไหม
อื มันก็หลักล้านค่ะหลักล้านแต่ถ้าใน
หลัก
YouTube ก็จะเป็นของซูเปอร์เทนค่ะ10 ล้าน
อ๋อ
โอ้
ตอนนี้
แต่ว่าถ้าเป็น
เยอะมาก
ช่อง YouTube ของตัวเองก็ประมาณหลักล้านค่ะหลักล้านหลักแสนนี่แหละค่ะ
อื ม
ตกลงแสนกับล้านมันต่างกันพี่ก๊อฟเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราไปช่วยกันกดไลค์ให้น้องเขาด้วยนะ
<laughs> ขอบ
เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยถือโอกาสต้องแนะนำแล้วนะครับว่าช่อง YouTube ของน้องกิ๊ฟนะครับช่อง YouTube อะไรเอ่ยถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังจะเข้าไปติดตามก็ไปรับชมกัน
แมงกุจี .com
หนูมีสองช่องค่ะ ช่องหนึ่งนะคะเป็นช่องหลักคือจะมีรวมๆ คนรวมๆด้วยกันค่ะ รู้จักค่ะก็นักดนตรีมารวมกันค่ะเป็นชมรมก็เป็น YouTube หลักนะคะชื่อว่า อีสานลำเพลิน Channel ค่ะช่องหนึ่งเป็นช่องอีสานลำเพลิน
อืม
Channel แล้วช่องที่สองเป็นช่องของตัวหนูเองนะคะเพิ่งทำได้แค่ไม่กี่เดือนเองค่ะ
อืม
ก็ชื่อว่ากิฟอีสานมิวสิกนะคะเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
ทำไมเป็นภาษาอังกฤษอะลูก
กิฟ G G I F T อย่างเงี้ยเหรอครับ
ไม่ค่ะ
GIVE GIVE
กิฟที่แปลว่าให้ค่ะ
อ๋อ Give G I V E
ค่ะ
อ๋อ Give อีสานมิวสิกฮะเออ
อ่ะ น้อง
น่ารักน่ารักชื่อน่ารัก
น้องก๊อฟถ้าพี่ทำแบบเป็นน้องก๊อฟเล่นพิณเก่งๆนะแล้วมีคนมาดูพี่จะตั้งชื่อว่าแมงกุจี Channel
<laughs> มีค่ะเคยมีค่ายกุฏิ Channel มีอยู่ค่ะแต่
อ๋อนะมี
ค่ายอื่นเขาค่ะมีค่าย
คนตั้งซ้ำเลยที่โรงเรียนมีคนเล่นพิณเยอะไหมลูกมีเพื่อนๆเล่นไหมเห็นว่ามีน้องหรือมีพี่สาวเล่นด้วย
หนูมีน้องสาวเองค่ะของหนูเองเล่นพิณด้วยค่ะแล้วก็
โอ้มีน้องสาวเป็นของตัวเอง
นัก
อื
ด้วยโอ้ไม่ธรรมดา
ร้องด้วย
ม
เล่นพิณเก่งไหม
ก็ เคยแข่งเหมือนกันค่ะเคยแข่งก็เล่นพอได้ค่ะก็ช่วยหนูเปิดหมวกด้วยค่ะเป็นน้องสาวแท้ๆของหนูเองค่ะ
อื ม เก่งทั้งบ้านเก่งทั้งบ้าน
อืม
นะครับ
ใช่
ที่โรงเรียนเนี่ยสนับสนุนดีไหมลูกที่โรงเรียนครูบาอาจารย์เวลามีงานนี่เล่นให้เล่นตลอดไหมเวลามีงาน
น่าชื่นชม
ก็ให้เล่นตลอดค่ะถ้ามีงานเขาก็จะมาเรียกให้ไปช่วยค่ะ
ในช่วงที่ยังไม่มีโควิดเนี่ยแต่ละวันออกงานเยอะไหม
อืม
เยอะที่สุดเนี่ยเท่าไหร่วันหนึ่งอะ สองครั้งสองงานสามงาน
ก็น่าจะแค่ ไปเปิดหมวกแค่เช้ากับเย็นค่ะถ้าวันหยุดไม่มีโควิด
ไม่ถ้ามีคนเชิญไปเนี่ยลูกไปเล่นตามงานต่าง
อ๋อวันละงานค่ะงาน
ๆอ๋อแล้ววันละงานพอนะ
อ๋อวันละงานที่เหลือก็เปิดหมวก
ไม่งั้นมันจะเสีย อืม
ค่ะถ้าเปิดหมวกก็ไปเช้าเย็นค่ะแล้วแต่เราจะไปถ้าเราว่างเราก็
อืม
เดี๋ยวเปิดเมื่อไหร่บอกแล้วกันเดี๋ยวจะชวนพี่ก๊อฟไปชมนะ
อ๋อ
แล้วก็
ใช่ กำลังจะถามเลยว่าเปิดหมวกเนี่ยต้องเปิดที่ไหนไปเปิดที่ไหนครับ
อ่า
เปิดตามตลาดนัดค่ะแหล่งชุมชน
อืม
อืม อ๋อแต่แบบไม่ได้เป็นประจำใช่ไหมครับ
อืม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 
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ได้เยอะไหมเคยได้เยอะที่สุดของการเปิดบ่วงนี่กี่บาท
ก็หลักพันค่ะแต่ช่วงนี้
อืม
ไม่ค่อยได้เลยค่ะเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ
อืมก็ไม่เป็นไร
ครับอืม
ถือว่าตอนนี้เราอยู่ม.5 แล้วเตรียมขึ้นม.6 เนาะเอาเรื่องเรียนเป็นหลักก่อนนะลูกนะแต่ว่า
ค่ะเอาเรียนเป็นหลัก
ก็ไม่ทิ้งเรื่องดนตรีเนาะ มีความคิดยังไงบ้างที่จะให้คนรุ่นใหม่มาสนใจดนตรีของไทยเราอะลูก
ค่ะ ก็อยากให้คนรุ่นใหม่นะคะ
อืม
อืมอืม
อนุรักษ์ดนตรีอีสานที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยเราไว้ค่ะ
อืมอืม
ว่าดนตรีในโลกเราก็มีหลายอย่างใช่ไหมคะ
อืม
ก็ให้อนุรักษ์ดนตรีอีสานเป็นของไทยเราไว้ค่ะเพราะว่าจะได้สืบมรดกของประเทศไทยเราต่อๆไปค่ะ
อืม อืมอืม
อืม
พูดถึงเรื่องเป้าหมายดีกว่าพี่ก๊อฟ สมมติเป้าหมายในการดำเนินชีวิตของน้องก๊อฟอยากเป็นหมออยากเป็นแพทย์ไม่เป็นไรเผื่อสอบได้แต่เป้าหมายในทางดนตรีเนี่ยตัวเองจะไปถึงไหนอยากเป็นอะไรในทางดนตรีที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในทางดนตรี
ครับ เออ เออเออ
เช่นนักดนตรีพิณเก่งที่สุดของโลกเอาไหม
ก็
เออ
<laughs>
ลองตั้งเป้าหมายดู
ก็อยากสืบสานไปเรื่อยๆค่ะไม่จำเป็นต้องเก่งที่หนึ่งของโลกค่ะแต่ว่าจะสืบสานให้คนรู้จักไปเรื่อยๆค่ะก็จะอัพลง
อืม อืม
YouTube อัพลงโซเชียลให้คนได้ชมกัน
อืมอืมแต่ต้องอย่าหยุดนะแต่ต้องอย่าหยุดนะ
อืม
ค่ะจะเล่นไปเรื่อยๆค่ะถ้าว่างก็จะเล่นเล่นค่ะ
นะครับ ทีนี้อ่ะให้บอกผู้ใหญ่นิดนึงในวุฒิสภาเรามีผู้ใหญ่ที่ท่านสนใจเรื่องศิลปวัฒนธรรมอยู่หลายท่านแล้วก็มีท่านผู้ฟังที่นะครับเป็นผู้บริหารท้องถิ่นผู้นำท้องถิ่นอยู่เยอะครับน้องกิ๊ฟอยากจะฝากอะไรให้กับผู้ใหญ่บ้างเรื่องของดนตรี
อืม
เรื่องของดนตรีไทยดนตรีพื้นบ้านอ่ะมีอะไรฝากบ้าง
ค่ะ ก็อยากให้ท่านผู้ใหญ่ผู้ชมนะคะแชร์หรือสืบสานวัฒนธรรมช่วยกันนะคะ เพื่อจะเป็นมรดกไทยต่อไปค่ะ
ส่งเสริมให้เด็กด้วยนะ
อืม
ใช่ค่ะส่ง
นะครับ
เด็กได้เล่นค่ะ
นะครับเดี๋ยว
อืม
ทีนี้เพลงสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวก่อนที่เราจะจบ5นาทีสุดท้ายเนี่ย
อืมอืม
น้องกิ๊ฟเล่นสักหนึ่งเพลงแล้วก็เป็นการปิดท้ายได้ไหมลูกนะปิดท้ายด้วยเพลงของน้องกิ๊ฟเลยได้ไหมนะได้อ่ะทีนี้ก่อนจะจบพี่ก๊อฟมีอะไรอวยพรน้องบ้าง
ได้
<laughs> นะครับก็นะครับเยาวชนคนเก่งนะครับที่ก็มีความตั้งใจนะครับแล้วก็ค้นหาสิ่งที่ตัวเองชอบเจอเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่น่าอิจฉาก็ขออวยพรให้น้องกิ๊ฟนะครับได้เรียนในคณะในมหาวิทยาลัยที่ชอบนะครับแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเพื่อนๆเป็น ลูกเป็นหลานที่ดีให้กับครอบครัวแบบนี้แหละครับสุดยอดแล้วครับผม
นะครับขอให้น้องกิ๊ฟประสบความสำเร็จนะลูกนะเดี๋ยววันไหนมากรุงเทพได้มาเรียนเดี๋ยวก็มาหาพี่ก๊อฟมาเล่นดนตรีให้ทางพวกเราฟังนะครับมีดนตรี
ครับ
ได้ค่ะ
มีนักร้องมีนักดนตรีหลายคนซึ่งเราได้เคยสัมภาษณ์นะแล้วก็เดี๋ยวจะได้มาเยี่ยมชมวุฒิสภาด้วยกันขอให้เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ของชาติไทยต่อไปนะครับอ่ะรักถิ่นรักไทยนะครับในช่วงสุดท้ายนะครับสัมภาษณ์น้องกิ๊ฟชื่ออะไรนะน้องพี่ก๊อฟเอาอีกทีสิน้องชื่อจริงชื่ออะไร
<laughs> ใช่ ครับ น้องรุ่งทิวาคำนาก่วม
โอเคนะครับ
นะ
ได้
แต่ว่าจำยากนิดหนึ่งชื่อว่าน้องกิ๊ฟนะ101นะครับจะเพลงสุดท้ายเล่นเพลงสุดท้ายให้เราฟังนะครับก็จากกันในวันนี้ด้วยเพลงสุดท้ายของน้องกิ๊ฟนะครับขอลีลาแบบที่ออกทีวีเลยนะ
ครับ
สนุกเลยนะ
<laughs>
แล้วก็ขอเสียงเพราะๆเอาเพลงที่ท่านผู้ฟังฟังแล้วตรึงใจเลยนะครับจะได้พบกันในคราวหน้าพบกันอีกทีกับรักถิ่นรักไทยในวันศุกร์หน้าเวลาบ่าย 3 โมงเวลาดีๆของคนไทยนะครับผมวิเชียร บัวบานครับ
ครับน้องกอบครับ
แล้วก็คนสุดท้ายที่จะต้องลาท่านผู้ฟังคือ น้องกิ๊ฟ
น้องกิฟ
ค่ะ
ครับผม
นะครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันใหม่คราวต่อไปนะครับฟังเพลงของน้องกิ๊ฟแล้วก็จากกันตรงนี้เลยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ แล้วค่ะ
ฮักถิ่นฮักไทย
รักถิ่นรักไทย
ฮักถิ่นฮักไทยเจ้า
รักถิ่นรักไทย สไตล์วิเชียร บัวบาน